กันตพัฒน์ครับตั้งลำขึ้นมาได้ไล่ใหม่ครับตัวเองนั้นหล่นไปอยู่อันดับหกแล้ว เอออันดับเจ็ดเลยครับฉัตรนภาขึ้นมาปลายปลายต้องการอีกหนึ่งตำแหน่งเพื่อจะยืนโพเดียมครับ
จะทันหรือเปล่า
โอ้โหแต่มันเหลือแค่สองรอบ
สองรอบครับ
เอาแล้วกองเชียร์ด้อมตอนนี้เหยียบคันเร่งกันมิดครับและผู้นำเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วด้วย
รับป้าย Final Lap นะครับเหลือการแข่งขันอีกไม่ถึงกิโลครับสำหรับวารันยูครับกับแชมป์แรกของเขา
เรียกว่าเป็นแมตช์เปิดตัววารันยูมิวสิกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อันดับสองณตอนนี้เป็นของบุญโชคครับ อันดับสามเปลี่ยน
เอามาดู มาดูดีกว่าว่าบาร์โค้ชจะทำอะไรบุญโชคได้หรือเปล่า
อ่าโอ้โหแต่มันเหลือรอบสุดท้าย แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเคแมนจะเอาคืนบาร์โค้ดหรือเปล่าด้วยนะครับ
แหมเคแมนนี่ไล่บุญโชคจนเหนื่อยครับทำอะไรไม่ได้ครับ
โอ้แล้วบุกเขาไปแซงลายนอกเลยนะสำหรับ บาร์โค้ด
เอาบาร์โค้ดเสียบไหนหรือเปล่าครับตรงนี้
ไหน ไหน
เอาแล้วเคแมนครับ ยังไม่ได้แม่
ไม่ได้ครับ ตอนนี้นี่ต้องเลือกแล้วครับว่าจะอยู่สามหรืออยู่ท้าย
ใช่
ถ้าเสี่ยงมากๆอาจจะไม่ได้ยืนโพเดียมครับ และนี่คือรอบสุดท้ายด้วย
อันดับสอง สามและสี่ครับแหมสู้กันตั้งแต่รอบแรกนะครับ มาจนถึงรอบนี้ครับรอบสุดท้าย
มาและเคแมนบอกผมนวดบุญโชคมาตั้งนาน มาโดน บาร์โค้ดแทงเลยครับ
รับแชมป์ไปเรียบร้อยครับวรัญยูครับมิวสิก สำหรับดิวิชั่นสองครับอ้าวไม่ไถหน่อยนี่โอ้โหโอ้โหแต่ยังบุญโชคยังเอาอยู่ครับ
ว่า นี่ฮะรอบยิ่งน้อยมันยิ่งกดดันครับและเข้ามาเป็นอันดับที่สอง บุญโชคธีรธรากรครับ
และอันดับที่สามครับตินสิทธิ์บาโค้ดและอันดับที่สี่เคแมนเหลือง
เคแมนเหลือง อันดับห้าเป็นร้อยเอกดรจองชัยวงศ์ไซทองอันดับหกเลี้ยวมาตรงนี้ครับ
ปลายปลายครับ
ฉัตรนภาเขียวขำ เอาจนได้เหมือนกันครับแม่ขยับอีกหนึ่งอันดับนี่ยืนโพเดียมแล้วนะ
ใช่ สตาร์ทที่เก้าจบที่หกก็ไม่เลวแล้วนะสำหรับปลายปลายนะฮะ
นี่ครับเปิดไฟแวบๆมาครับฉัตรนภาครับอันดับที่หกครับแล้วกันตพัฒน์ ในอันดับที่เจ็ด
แม่กันพัฒน์นี่ไปพลาดท่า
ว่าไปหมุนนะ
ไปพลาดเอง
ยาง
อืม
ที่บอกครับยิ่งช่วงท้ายๆของการแข่งขันยางเริ่มเฟดครับเบรกเริ่มเฟด ถ้าเลี้ยงน้ำหนักไม่ดีนี่รถมันมีสิทธิ์เสียอาการได้
หลายๆ แหมแล้วโดยเฉพาะโค้งหนึ่งนะครับเบรกหนักๆท้ายมันเบาครับ
อ่าเบรกแล้วเลี้ยวพร้อมกันนี่ท้ายมันปลิวขึ้นมาครับ
นั่นแหละครับ
โอ้โหอะไรนั้นเดี๋ยวนอนนี่ยี่สิบรอบแล้ว
จบแล้ว แป๊บเดียวฮะ
ยังมันอยู่เลย
แน่
โอ้โหอันดับอย่างไม่เป็นทางการอีกครั้งครับอันดับที่หนึ่งในดิวิชั่นสองเป็นของวรัญยูหมายเลขแปดครับ
อันดับที่สองนั้นเป็นของ บุญโชคนะครับหมายเลขสิบห้าครับ
อันดับสามเป็นของบาร์โค้ดอ้าวเดี๋ยวเรามาไล่เรียงอันดับกันอีกทีช่วงนี้ครับไปรับชมความมันของยี่สิบรอบสนามในรุ่นการแข่งขันยาริสวันเมกเลสดิวิชั่นสองครับกับไฮไลท์ใน race ที่สองนี้ครับ